สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเช้าวันนี้มาเล่าถึง วาล์วระบายถังแล้วกันนะครับ ข้อเสีย ที่เราไม่ค่อยจะพูดถึงนะหลายท่านไม่พูดเลยแหละนะครับแต่เราจะเล่าให้ฟังนะครับข้อเสียของมากีต้า หรือโรบินตัวเล็กเนี่ย มันจะมีข้อเสียอยู่นะครับ อีกหนึ่งสาเหตุก็คือตัว การระบายอากาศของฝาถังนะครับ เยอะ ผมว่าผมใช้คำว่าเยอะนะครับพี่ๆต้องหมั่นดูแลนะก็คือ ฝาถังรุ่นนี้สังเกตนะครับถังน้ำมันรุ่นนี้มันจะไม่มีวาล์วระบายถังเห็นไหมเขาจะระบายอากาศผ่านฝาถังตัวนี้ นะครับเนี่ยมันจะมีช่อง ช่องอยู่เห็นไหมให้ลมเข้าผ่านวาล์วตัวนี้ นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพามาดูกลไกมันก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมือเดียวมันจะลำบากนิดนึง แงะออกมาก่อน สักครู่นะครับ อ่านี่แงะออกมาแล้ว สังเกตนะครับลมมันจะวิ่งเข้าตรงเกลียวเห็นไหมครับมันจะมีร่องอยู่สามร่องเห็นไหมฮะ ปึ๊บแล้วก็จะมาผ่านร่องตรงนี้นี่ร่องบางๆตรงนี้ แล้วก็มาเก็บลมไว้ตรงนี้ผ่านวาล์วตัวนี้ ทะลุออกนี่เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้ถังเป็นสุญญากาศนั่นเองนะครับภาพปั๊มถึงจะดูด น้ำมันขึ้น คราวนี้ข้อเสียของตัวนี้ก็คือมันไม่ค่อยทำงานพี่ ลมมันไม่ค่อยเข้าในกรณีหนึ่งเราเติมน้ำมันเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองก็คือว่าปิดฝาถังแน่นจนเกินไป ลมมันจะไม่เข้านะฮะ เพราะฉะนั้น ท่านตัดไปห้านาทีสิบนาทียี่สิบนาทีแล้วเครื่องอ่อนแรงแล้วดับ ดับ แล้วปั๊มปั๊มปั๊มแยกแล้วสตาร์ทใหม่ติด อีกแป๊บหนึ่งดับอีกปั๊มแยกอีก สตาร์ทติด ตัดอีกสิบนาทีดับอีกคือสาเหตุนี้นะครับทีนี้วิธีการแก้ไขถาวรก็คือเราจะเจาะใส่วาล์วถัง ก็คือ อันนี้ปล่อยมันนะครับตัวนี้นะปล่อยมันมันจะทำงานไม่ทำงานปล่อยมันนะครับเราก็จะเจาะใส่วาล์วตัวนี้อ่านี่คือวาล์วหายใจซึ่งผม mark ตำแหน่งไว้ละผมจะเจาะไว้ตรงนี้แล้วก็เอาซ่อนไว้ เอาซ่อนไว้ข้างในตัวนี้เป็นวาล์ว ทางเดียวนะครับก็คือว่าอากาศจะเข้าผ่านวาล์วตัวนี้แต่ไม่ไม่สามารถไหลออกได้นั่นหมายความว่าท่านสามารถเอียงถังตะแคงตีลังกาตัดได้ปกตินะฮะ ตัดได้ปกตินะครับ คราวนี้ อันนี้เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาแบบถาวรให้ นะครับซึ่ง หลายตัวเลยนะที่มีอาการตัวนี้ก็เป็นถ้าเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นไม่เป็นเวลามันดับนะให้พี่ลองเปิดฝาถังอยู่นะเปิดอย่างนี้มันจะดังฟึบเลยเห็นไหมมันจะมีแรงดันอยู่ข้างในมันจะดังฟึบเลย นะครับ คือถ้ามันเป็นถังเก๊อะมันแฟบไปละแต่นี่มันเป็นถังแท้มันแข็งแรงมันเลยภาพปั๊มมันอยากเต้นอ่ะแต่มันเต้นไม่ได้มันดับให้ก่อนเลยเพราะมันดูดน้ำมันไม่ขึ้นเพราะข้างในเป็นสุญญากาศหมด เพราะฉะนั้นเราจะต้องเจาะ ให้อากาศโฟลว์ นะครับก็คือไหลเข้าไหลเวียนเข้าไปในถัง มันถึงจะทำงานต่อเนื่องได้นั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็ mark เอาเราก็จะใช้พวกไอ้ตัวเนี้ย เจาะเข้าไปครับ เจาะเข้าไปปุ๊บสักประมาณสักเบอร์สิบก็ได้เบอร์สิบ ครับเพราะว่าตัว ตัวนี้มันก็แค่นิดเดียวครับก็ยัดแล้วก็เอาซ่อนไว้ข้างในให้ลูกค้าเขาจะไม่เห็น ว่ามีวาล์วอยู่ ทีนี้พฤติกรรมของเขาอาจจะปิดฝาถังแน่นอาจจะใส่น้ำมันเยอะทีนี้ก็ปล่อยเขาละเครื่องมันจะได้ทำงานได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับฝากดูแลด้วยนะครับใครที่เจอปัญหานี้ก็แก้แบบนี้ก็ได้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ